สามเณรกว่า 30 รูป อายุ 9-14 ปี กำลังทบทวนความรู้ภาษาไทย ภายในห้องเรียน ประถมเตรียมมัธยม ของโรงเรียนบาลีสาธิตศึกษา มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ โรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษา ระดับมัธยมศึกษา สามเณรกลุ่มนี้ยังศึกษาในระดับประถมศึกษา แต่เนื่องจากโรงเรียนในสังกัดสพฐ.มีระเบียบไม่รับสามเณรหรือพระสงฆ์เข้าเรียน และอายุก็ไม่ถึง 16 ปี ตามเกณฑ์เข้าเรียนกศน.ทำให้สามเณรไม่มีที่เรียน คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่จึงนำสามเณรซึ่งหลุดจากระบบการศึกษาจาก 4 วัด รวม 83 รูป เข้าสู่ระบบการศึกษาของสถาบันการศึกษาทางไกล ภายใต้ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาทางไกลลุ่มน้ำโขง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และจัดห้องเรียนนำร่องเฉพาะกิจเพื่อปูพื้นฐาน เพราะสามเณรบางรูปยังอ่านเขียนไม่ได้
เรามีครู ครบ8กลุ่มสาระ เพราะครูของเราเนี่ยได้สอนระดับมัธยม ต้นมัธยมปลายอยู่แล้ว เราก็จัดตารางตาม โปรแกรมของสถาบันการศึกษาทางไกลให้ครูเราเข้าไปสอนเพิ่มเติมให้กับลูกสามเณรในระดับห้องเรียนประถมอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นที่เราไม่ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหนอีกแล้ว
อันนี้ถือเป็นห้องเรียนนำร่อง
ก็ถือว่าเป็นห้องเรียนนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่
วัดหนองบัวในตำบลแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในวัดที่สามเณรห้องเรียนเฉพาะกิจจำพรรษาอยู่ เมื่อกลับจากการเรียนสามเณรจะแยกย้ายทำความสะอาดวัด ก่อนจะมาร่วมประชุมทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนรู้ เจ้าอาวาสวัดเล่าว่าสามเณรในวัดส่วนใหญ่เป็นเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติ บางส่วนกำพร้า เพราะพ่อแม่หย่าร้างหรือเสียชีวิตจากการสู้รบในประเทศเพื่อนบ้าน จึงถือเป็นกลุ่มเด็กเปราะบางที่ควรได้รับการศึกษา
สามเณรเหล่านี้เนี่ย ที่ไม่มีบัตรมีอะไรเนี่ยได้เรียนหนังสือได้พัฒนาการได้แต่มันก็อยู่ที่กระบวนการของคณะสงฆ์ในอำเภอนั้น และฝ่ายปกครองของอำเภอนั้นว่าจะดูแลกันอย่างไรแต่ถ้าดูแลได้ สามเณรเหล่านี้ก็จะได้รับการศึกษาที่ดีและไปมีผลดีถ้าเขาสึกไปวันข้างหน้าก็ต่อสังคมไทยต่อสังคมของเราด้วย ถ้าไม่สึกไปจะสืบทอดพระศาสนาต่อก็มีผลดีต่อศาสนาของเราด้วย
มีความจำเป็นครับ เพราะว่ามันต้อง การเรียนนี้มันต้องเอาไปใช้ใน อนาคตครับ
อือฮึ อืม แล้วรู้สึกยังไงบ้างได้เรียนในป.6 อีกครั้งหนึ่ง
มีความสุขครับ
ครับ ได้เรียนรู้ยังไงบ้าง
ได้เรียนรู้หลายอย่างมากขึ้นครับ
ปัญหาสามเณรตกหล่นจากการศึกษายังเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่และเครือข่ายภาคประชาชน จึงเสนอให้สพฐ.และสำนักงานพระพุทธศาสนา ปรับแก้ระเบียบที่เป็นการจำกัดสิทธิการศึกษา และเสนอหน่วยงานต่างๆ ให้ความสำคัญกับปัญหานี้ โดยเฉพาะการจัดเวทีหารือร่วมกันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พยุงศักดิ์ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน